มันมาแล้วก็และนะครับ เปิดเติมรอไปแล้วนะครับ มันมากับกิจกรรมตกปลานะ ดูซิว่าเราจะเป็นคนตกหรือจะเป็นเหยื่อแน่ ก็มีอยู่ สองพันสี่ร้อย มันใช้อันละยี่สิบ เราก็จะเปิดทีละสิบ ดีไหม เอ้ย ไม่ใช่
เอ้ย
<laughs> ล้น ล้น
เดี๋ยวหมดตัวนะ
สิบทีละสิบแล้ว
สี่สิบ
เรทมัน เรทมันเท่าไหร่วะ เนี่ย
โอ้โห
S ห้าสิบ M ยี่สิบห้า L ยี่สิบห้า ถ้าได้ L มันมีโอกาสได้ตัวมันอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นเหรียญห้า
เออ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็จัดเลยละกันไปมันมีว่ามึงถึงสองร้อยห้าสิบเหรียญแน่เลย
โคตร <laughs> ดูว่าจะได้มันก่อน สองร้อยห้าสิบไหม
ไม่ได้แช่งนะแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
อืม ขอไม่เกินห้าสิบได้ไหมอ่ะ ขอแค่นี้แหละ
อ่าฮะผ่านไปแล้วยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดตัวนะครับ
เอ้ย ยี่สิบ ตัว
รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อนะครับ มีเท่าไหร่แล้ว มีแปดสิบสี่แล้ว จะร้อยหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ชิบหาย ปีด
ห้าสิบสี่
อ่า ไฮสปีด โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ยังด
เออ เออเอ้ย
ีก็ยังดี
ตอนนี้คือดีสุดเท่าที่เปิดมาแล้ว
ก็ยัง
ได้ตั้งห้าอันนะ
เอ้ยเยอะนะเอ้ยเอ้ยอืม
เน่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 
โอ้โห
เจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบแล้วมันยังไง
เจ็ดสิบ
ขอไม่เกินห้าสิบได้ไหมอ่ะ ขอแค่นี้แหละ ร้อยเก้าสิบสี่แล้วนะครับ อีก อีกหกสิบ จะได้ตัวมาแล้ว
เมื่อกี้ใจเย็นลูกใจเย็น
อย่ามาผ่านเงินกูแบบนี้
แปดร้อยคูปองแล้วว่าไอ้
<laughs> มูลค่า
แกแล้วคิดตอน
ตัวมูลค่า แพงเหลือเกิน
มีก่อนเฟียวเอ้ยแอล
อืม มาหลอกให้ดีใจทำไม
แต่ตอนแรกบอกว่าจะเหมาไม่หมดเนี่ยว่าคูปองอาจจะหมดก็ได้นะ
เออ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าหมดหรอก ตอนนี้เริ่มใจแป้วนะ
กูสมเติมมาเยอะเหมือนกัน
อืม แปดสิบห้าแล้วยังไม่ออกนะครับผม เอาหมดหมด
อ้าวหมดหมด
เก้าสิบ เก้าสิบแล
ดูดิได้ไหม้
ว ตัวไหนวะ ตอนนี้โลกไปหมดแล้ว อุ้ย อีกหกอันน่ะ
หก
ขอไม่เกินห้าสิบได้ไหมอ่ะ ขอแค่นี้แหละ ขอร้อง เอากูไม่ข้ามด้วย ดูดูอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถ้าได้ห้านี่อีกอันเดียวก็ได้นะ
อย่าบอกนะเฮ้ยค้างค้าง
อือ
อ๋อ เอาได้แล้วดิ
ได้เนลก็ได้แล้วเนี่ยก็แล้ว
เฮ้ยนี่เปิดได้ตัวไง
ตัวแรกได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเปิดได้ตัวไงแบบอันนั้นเนี่ยอัน
นี่ได้แล้ว ส่วนเสียไปเท่าไหร่
นี่อันสุดท้าย ปึ๊บโอเคเลิก
ถ้ามันมาตัวสุดท้ายกูก็เลิกนะ
ไป
โอ้ได้แล้ว
อ่าในที่สุด
ใครที่อยาก เติมไอตัวนี้เผื่อไว้เลยนะครับ ตังค์อะเผื่อด้วย ประมาณ เท่าไหร่เก้าสิบอะ ประมาณเก้าสิบถ้าดวงดีก็อาจจะแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เหลือห้าอันเราทำอะไร
เสาหลักใครนำ
อื
เสาหลักยักษ์ที่หนักแน่นหนักเกินไปแล้วปลาตกไม่ขึ้นเลย
ม ไงเป็นไง
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็
ไป
Subscribe Share Comment ด้วยฮะบ๊ายบาย